มาได้เขาก็กินเขาก็เอามีดเอาหินมาถูๆให้มันแล้วก็กิน
แล้วคนสมัยก่อนเขากินเนื้อคนไหมคะ
นะครับ ไม่รู้ไม่เคยเกิดไม่ทัน นั่นคือสมัยก่อนคือใช้ความรู้น้อยกินอาหารดิบๆทุกวันนี้เป็นยังไงครับมีการปรุงต้องใช้อะไรไฟ
ไป
เกิดมาดูเกิดมาตามธรรมชาติไหมไฟ
ไม่
ต้องเกิดจากการเอาหินสองอันมาเคาะกันเคาะกันเฉยๆมันติดไหม
ไม่ติด
ก็ต้องเคาะจน มันมีไฟขึ้นมาใช้ความรู้ขั้นสูงขึ้นเป็นความรู้ระดับกลางนะครับมีหม้อมีต้มปลาต้มไก่ต้ม ไปต้มเป็ดใส่กัญชาอะไรแบบนี้ นะ เพื่อทำให้ได้ อาหารอร่อยขึ้นนะครับนั่นก็คือใช้ความรู้ขั้นสูงขึ้นมา อาหารที่มี ความรู้สูงสุด อาหารที่มีความรู้สูงสุดคืออะไรคืออะไร
<laughs> หรือว่าอื่นอย่างอ่ะชาบูค่ะ
ชาบูไงความรู้สูงสุดชาบู
เล่นเกมไง เล่นเกมถามว่าอยู่ตรงนี้รู้ไหมรู้ แค่เสียงเมาส์กดกดกดก็รู้แล้วไอ้นั่นดูไอ้นั่นดูบาสอยู่ไอ้นั่นดูบาสอยู่ นั่นดูบาสอยู่เห็นไหม ดูแววตามันสะท้อนออกมาก็รู้แล้วว่าเองทำอะไร
เก่งอ่ะ
นี่นะถ้าครูปิดไฟทั้งหมดนี่ครูรู้เลยนะว่าพวกแกเปิดหน้าไหนอยู่ เพราะฉะนั้น ฟังหน่อย ให้เล่นมานานแล้วนานไหม นานครูก็ให้เล่นนานแล้ว อาหารขั้นสูงคือมาม่า
ฮะ
มาม่าใช้ความรู้ไหม
อ๋อใช้
ไม่ใช่อาหารขั้นสูงอาหารที่มีความรู้ระดับสูงถ้าคุณใช้แบบปกติกี่วันเน่า2 วันเสียวัน2 วันเสียใช่ไหมมาม่าอยู่เป็นปีเสียไหม
ไม่
ไม่ กินง่ายไหม
ง่ายแต่ไม่มีประโยชน์
ปุ๊บมาปุ๊บอยู่ท้องไหม
อยู่
อยู่นิดนึง ดีกว่าไม่มีอะไรกินถูกไหมแต่มันเป็นใช้ความรู้ระดับสูงในการกว่าจะได้มันมากว่าจะได้ทำเป็นเส้นทำให้มันแห้งอบแล้วก็เป็นอยู่ในนั้นได้ใช้ความรู้มากปลากระป๋องใช้ความรู้ไหม
ใช้
กว่ามันจะลงมาในกระป๋องนั้นได้2 ตัวครึ่ง มันต้องเอาใส่ยังไงกระป๋องก็เล็กนิดเดียวแล้วมันก็อยู่ในนั้นเป็นปี2 ปีกินได้ไม่บูดใช่ไหม อาหารที่กินอยู่บนอวกาศ เคยเห็นไหมที่มันเป็นบิสกิตอะ
ไกลไกลสิพี่
เขาเรียกว่าอะไรวะ ขนมปัง เป็นอันเนี้ยกินปุ๊บอยู่ท้องไม่ต้องกินเยอะไม่กินอยู่บนอากาศกินไม่เยอะแล้วเป็นยังไงอีกถ่ายเป็นยังไงถ่ายก็น้อยถูกไหมเพราะว่ามันต้องถ่ายน้อย น้ำก็มีน้ำวิเศษกินแล้วอิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือเรื่องของอาหารอาหารของทหารเวลาไปรบ
เขากินอะไร
เขาก็จะเป็นอาหารถุงนี่แหละ ถ้าประเทศไทยก็มีข้าวเหนียวข้าวสวยนี่แหละ แล้วก็ไปปุ๊บฉีกออกมีแกงครูเห็นวันนั้นบัวขาวกิน แกงอะไรวะแกงเขียวหวานมั่ง กับหนังไก่ทอดมั่งที่มันอยู่ในอาหารแพ็คนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นแค่โฆษณาหรือเปล่าไป ลบจริงๆแต่ลบจริงๆเขาก็ต้องเลี้ยงเนี่ย ถูกไหมใครจะปล่อยให้ทหารอดตาย มันก็ต้องเลี้ยงนะครับแล้วก็ มีหลายๆอาหารขั้นสูง ก็ประมาณนี้นะต่อไปยารักษาโรคยารักษาโรคขั้นพื้นฐานคืออะไร พาราขั้นกลาง
ยานาง
อะไรนะ ยานาง ยานางสรรพคุณคือ อย่าพูดมั่ว
อันนั้นอยู่ฟ้าทลายโจรอ่ะ
ฟ้าทลายโจรสรรพคุณคือ
ไม่รู้มันขมๆอ่ะ
แก้ไข้แก้หวัด
แก้แก้อะไรไม่รู้ขมๆคอ
ต้องใช้ความรู้ไหมเด็ดมากินเลยได้ไหม
ไม่ได้
ได้
เอา
ใบฟ้าทลายโจรเด็ดมาปุ๊บแกเคี้ยวกินได้เลย เอาขมเป็นยา
ไม่
ยาก็ต้องกินหรือไม่ก็เอามาตำแล้วก็ผสมน้ำกินน้ำได้ไหมกินยิ่งขมเลยนั่นน่ะแกเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็ กินง่ายกว่าแต่บางทีถ้าตามบ้านนอกที่เขาไม่มียาพาราจริงเขาก็ใช้ตัวนั้นอ่ะเอาไปตากตากเสร็จแล้วเขาเอามาบดบดเสร็จแล้วเขาก็เอามามัดเป็นก้อนเป็นก้อน
อ่า
เหมือนยาลูกกรอ่ะเสร็จปั๊บเขาก็อมแล้วก็ กลืนเลยแล้วก็กินข้าวหรือกินอะไรเข้าไปให้มันลงไม่ต้องมาตรงปากถ้าเมื่อไหร่ที่ลิ้นเราไม่ได้สัมผัส รสชาติมันขมไหม ไม่ ถูกไหม ถ้าเราตัดลิ้นออกไม่มีลิ้นเราจะไม่มี ความขมหรือความหวานความเปรี้ยวเกิดขึ้นเพราะรสชาติรับมาจากลิ้นนะครับท้องแกมันไม่ได้บอกนะว่าอร่อยไม่อร่อยไอ้ที่มันอร่อยไม่อร่อยนี่อยู่ที่ลิ้นนะครับ
ถ้าเราตัดลิ้นเราจะพูดไม่ท่อง
มันก็พูดไม่ได้อย่างนี้นะเราตัดลิ้นนะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราตัดลิ้นแล้วเราใช้ ยาระดับกลางเราเริ่มใช้ยาพารา
เหมือนคนกินหมากเลย
เราก็ต้องเริ่มใช้ยาพาราถ้าเป็นความรู้ระดับกลางก็คือยาที่กินปัจจุบันยาแก้ปวดยาพาราต่างๆที่เราใช้ความรู้ระดับกลางถ้าความรู้ระดับสูงมียาอะไรวัคซีน วัคซีนพวกโควิดใช่ไหมเราฉีดอะไรเข้าไปครับ
ฉีด
วัคซีนน่ะคืออะไร เชื้อโรคชนิดหนึ่ง หรือจุลินทรีย์หรืออะไรที่มันเป็นหัวของเชื้อโรคเข้าไปเพื่อให้ร่างกายเรารู้ว่าเฮ้ย อันนี้คือเชื้อโรคนะแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันเวลาที่เป็นโควิดมาจริงๆเราก็จะเป็นที่เบาลงตามหลักการเป็นอย่างนั้นแต่อยู่ที่ว่าวัคซีนดีไม่ดีอะไรไม่เกี่ยวนะหลักการคือแบบนั้นอะไรอีกที่มันเป็นขั้นสูงแคปซูลที่กินลงไปแล้วมันวิ่งไปในท้องดูได้ว่าตรงนั้นตรงนี้การผ่าตัดแบบใช้เครื่องมือเช่นเจาะรูนี้ปุ๊บผ่าตัดเอา หุ่นเขาเรียกว่ามันจะเป็นคล้ายๆลวดวิ่งเข้ามาในเส้นเลือดวิ่งเข้ามาในเส้นเลือดแล้วก็วิ่งที่หัวใจแล้วก็ไปพองออกเพื่อรักษาเส้นเลือดในหัวใจตีบก็คือทำให้มันใหญ่ขึ้นอ่ะ แล้วก็ปล่อยไว้ตรงนั้นก็คือมันจะมีโครงเหมือนตะข่ายอ่ะแล้วก็เอาลวดออกมาแล้วก็ เส้นเลือดตรงนั้นก็จะใหญ่ขึ้น หรือแม้กระทั่งดูดไขมันในเส้นเลือดก็ ดึงไขมันออกมาจากเส้นเลือดได้นั่นคือความรู้ระดับสูงทุกวันนี้ผ่าตัดด้วยกล้อง รู้จักไหม เจาะครูไปผ่าตัดเมื่อ2 เดือนที่แล้ว ปาดตรงนี้ออกประมาณเนี่ยเท่านิ้วโป้งเนี่ย2 เซน เจ็บสิ บ้าแกลองโดนมีดบาดดูแกเจ็บไหม เสร็จแล้วเขาก็เอาท่อเอากล้องอ่ะยัดเข้าไป ครูผ่าถุงน้ำดีตัดถุงน้ำดีออก
เอาทำไม
ถุงน้ำดีอยู่ใต้ตับก็คือเป็นตับอยู่ข้างหน้าอย่างนี้แล้วก็มีถุงน้ำดีอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเขาก็สอดกล้องเข้าไปแล้วก็เป่าลมเหมือนลูกโป่งอะไหมทำให้มันพองให้ตรงนี้มันพองออกเพราะว่าตับกับซี่โครงมันจะอยู่ติดกันให้ ตับมันออกแล้วก็ เอากรรไกรยาวๆอ่ะ สอดเข้าไปแล้วก็ไปตัดแล้วก็มีอันนึงเป็นครีมก็ครีม
ทำไมเขา
แล้วก็ดึงออกมา
ทำไมเขาเอาออกคะ
โดนสิ เขาบอกไว้ฟังไอ้ที่มานั่งเบิ่งเขา
ทำไม
อันแต่งตับเนาะ
ไม่ครัวเอาออกทำไม
เป็นถุงน้ำดี
ตับแต่งตัวนี่
เป็นถุงน้ำดีอักเสบนะครับแล้วก็มีนิ่วในถุงน้ำดีก็เลยเพิ่งไปตัดถุงน้ำดีออกเป็นตับแต่งตอนนี้ตับแต่งแล้ว
โอ้ตับแต่ง ตับแต่งตับทอง
นะครับ นิ่วคือก้อนหินเล็กๆที่มันอยู่ในถุงน้ำดีเกิดจากมันไม่ได้ฉี่ถุงน้ำดีมันไม่ได้ฉี่
อ่า ครูอันทีเหรอ
ถุงน้ำดีเกิดจากการปล่อยน้ำดีมามากเกินของตับแล้วเอามาไว้ในน้ำดีถุงน้ำดีเป็นที่พัก เมื่อพักแล้วไม่เอาไปใช้เกิดการตกตะกอนและรวมกันเป็นก้อนเม็ดแข็งๆนิ่วในไตเกิดจากกินน้ำไม่สะอาด
มันเป็นเหมือนหินไหมครู
เพราะไตกรองของเสียจากน้ำเอาไปกองก็จะมีนิ่วในไตเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นหินปูนแต่ถุงน้ำดีเนี่ยคือ การเอาถุง น้ำดีมารวมกันแล้วมันก็จะเป็นก้อน สีดำๆ
อ๋อ
ที่อันฉี่เป็นปัสสาวะอักเสบ กระเพาะปัสสาวะคือกรองจากไตมาแล้วเอามาไว้ในกระเพาะปัสสาวะก่อน ถ้าปุ๊บเป็นมากๆก็อักเสบหรืออาจจะทำให้มีนิ่วในกระเพาะปัสสาวะได้
พอปัสสาวะรั่ว
แต่สิ่งเหล่านั้นต้องผ่าออก ผ่าแล้วเอานิ่วออกแต่เก็บไว้แต่ครูผ่า ถุงน้ำดีออกเลยไม่ต้องเก็บไว้ทั้งถุงน้ำดีทั้งนิ่ว ก็ต่อตับแล้วก็ต่อตรงเข้าลำไส้เลย เรียกว่าตับแต่ง
แต่ง ตับแต่งตับทอง
ก็คือต่อปุ๊บปกติมันจะเข้าน้ำดีมันจะมาพักที่ถุงน้ำดีแล้วค่อยปล่อยเข้าไส้ ลำไส้เล็กเพื่อที่เอาน้ำดีมาย่อยอาหาร
อันนี้มาใส่
น้ำดีมันก็จะขมๆใช่ไหมอันนี้คือต่อจากตับแล้วก็เข้าเลย
เอาแล้วมันจะย่อยบ่ครู
ในอนาคตไอ้ท่อตัวเนี้ยมันจะขยายใหญ่ขึ้นเวลาที่มัน ปล่อยมาเวลาที่มันผลิตมามันก็จะมาไว้ในท่อตัวเนี้ยจากท่อมันเล็กๆก็จะเป็นเท่านิ้วโป้ง แต่มันก็ไม่ดีเท่าถุงน้ำดีแต่ก็อยู่ได้ไม่ตาย มันอักเสบ เดี๋ยวมันจะเป็นมะเร็ง ถ้าทิ้งไว้จะเป็นมะเร็งในถุงน้ำดีถ้าเป็นมะเร็งในถุงน้ำดีมันก็จะลามไปกินตับก็จะตาย ก็จะตุยเพราะฉะนั้นก็รีบตัดออกก่อน
แล้วถ้ามันไม่ขยายล่ะคุณต้องไปตัดออก
เขาจะไม่ขยายก็ไม่เป็นไรก็จะย่อยยาก ก็จะท้องอืดเพราะว่ามันไม่
กินอะไร
มีสารที่น้ำดีช่วยย่อย
แสดงว่าครูไม่เคยสะสมอาการ
อะไรนะ เมื่อกี้ก็ต้องกินของพวกนั้นเช่น อะไรอะอยู่เซเว่นที่เป็นขวดสี่เหลี่ยมๆแล้วกินแล้วก็
อ๋อ อ๋อไอ้18 บาทนะ
ประมาณนั้นอะไอ้ที่เป็นขวดเหลี่ยมแล้วกินไปแล้วมันชอบมันจะถ่ายอะ ไอ้
ที่ไอ้ให้กดนะ
กดเกิดอะไรพอแล้วเดี๋ยวไปพูดเรื่องนั้นมันจะหิวข้าว เนาะ นั่นคือถึงไหนแล้วล่ะ ถึงไหนล่ะ ถึง
น้ำดี
ยาใช่ไหมถึงยารักษาโรคแมนบอกว่าแมนต่อไป เหลืออะไรเสื้อผ้าเสื้อผ้าสมัยแรก คืออะไร
ไม่ต้อง
ใบตองผู้ชายใช้อะไร
ไม่ใช้
ใช้เหรอเว้ย
ไม่ใช่หรอก
ผู้ชายใช้อะไร
ไม่ไม้ ไอ้อันนี้
ไม้ไผ่ไม้ไผ่
เอาไม้ไผ่มา
กระบอกไม้ไผ่เอาไปสูบไว้เฉย
พี่
หัดดูมั่งไอ้พวกสารคดีพวก อะไรนะพวกแอฟริกา เอามันก็เอา
กูแล้ว
สูบไว้แล้วก็เอาเชือกมามัด
ไม้ไผ่มันกระบอกเท่านี้อ่ะ
ใครบอก แกเป็นเด็กเป็น